แปลง่ายๆแปลว่าเต็มร่วมเต็มใจ เต็มใจเฮ็ดเต็มใจมาร่วมงานเต็มใจมาถวายทานเต็มใจไหว้เต็มใจกราบเต็มใจสมาทานศีลห้า เต็มใจฟังธรรมเทศนาเรานี่ชื่อว่าบุญ เมื่อใดเขาก็เต็มใจมันก็แห้งแล้งมันก็ขอดลงไปน้ำคือจังบึงเฮี้ยงนองนี่แหละสัตว์สาราสิ่งก็บ่ได้กินญาติพี่น้องก็บ่ได้มาดื่มมากินน้ำมาเสียมางั้นเพราะน้ำมันหน่อยนั่นเองคือคุณลักษณะ ถ้าหากว่ามันเต็มเหมือนเขาตักฤดูตักทั้งตา เฮ็ดได้ซุมื้อบุญบ่แม่นเฉพาะมื้อนี้เพราะว่าตาก็มีตลอด หูก็เป็นของเฮาทุกๆทีครับสามารถเฮ็ดได้ทุกที ถ้าหากว่ามันเต็มแล้วถ้าหากว่าเขาตักบ่อยๆมันล้น ล้นนี่ภาษาบาลีเพิ่นบารมี บารมีแปลว่าล้นโยมภาษาไทยแปลว่าล้น มันล้นออกจากเขื่อนจากหนองไหลไปใส่ต้นไม้อื่นๆไหลไปใส่ไร่ใส่นาสัตว์สาราสิ่งที่อยู่ไกลๆก็ได้กินอีกบัดนี้ไหลไปฮอดพ่อฮอดแม่ฮอดบรรพบุรุษมันไหลไปไกลพอมันล้นจากหนองที่เขาตักเต็มอยู่บ่อยๆอันนี้คือคุณลักษณะของบุญที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสธรรมเทศนาแสดงไว้ เป็นอุปมาอุปไมยเพื่อให้ญาติโยมได้เข้าใจว่าบุญเป็นคุณลักษณะแบบนี้ เฮาสิได้บุญทางตา เฮาสังเกตเบิ่งตาเฮาแนมหาบุญให้ได้แต่ละมื้อแต่ละเว้น บางคนก็มีลูกมีหลานน้อยๆแล้วปิติชุ่มใจ ก็ได้บุญอย่างหนึ่งในโลกเนี่ยได้เลี้ยงกับลูกกับหลานบางคนก็เลี้ยงสัตว์ก็ได้บุญอีกอย่างหนึ่งบางคนบอกกันม่วนๆในครอบครัวก็ได้บุญอีกเห็นบ่ตักตวงเอา เขาก็ได้สำรวมกันอยู่ร่วมกันสำรวมหูตาจมูกลิ้นกายอยู่ร่วมกันบ่กระทบกระทั่งกัน การกระทบกระทั่งกันมันก็คุณ